นะครับอันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับจอ Android นะครับติดตั้งตรงรุ่นกับ Toyota Fortuner นะครับปี 2005 จนถึงปี 2008 นะครับตัวนี้ก็ หน้ากากเข้ารูปสวยงามนะครับหน้ากากสีดำเงานะครับระบบ control พวงมาลัยเดิมนะครับใช้งานได้นะครับตัวนี้ จอแรม2 ROM 32นะครับ CPU 8 Core ของแบรนด์ Alpha นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับกล้องมองหลังเราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะ ดูภาพถอยได้นะครับชัดเจนนี่นะครับ ระบบการใช้งานนะครับก็สามารถใช้งาน FM ได้นะครับแล้วก็สามารถเล่นไฟล์ภาพไฟล์เพลงนะไฟล์วิดีโอจากแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ตัวจอโหลดแอปต่างๆมาใช้งานได้นะครับดีมากนะตัวนี้นะครับสามารถโหลดแอป YouTube นะครับทีวีออนไลน์แล้วก็ระบบนำทางมาใช้งานนะครับการใช้งานก็ทั่วไปนะครับแล้วก็การใช้งานที่รวดเร็วทันใจขึ้นนะตัวนี้นะครับแรม2 ROM 32 CPU 8 Core นะครับของแบรนด์ Alpha ติดตั้งสวยงามนะครับหน้าเมนูเนี่ยสวยด้วยนะแล้วก็สามารถเปลี่ยนเมนูได้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเมนูก็ได้นะครับสวยงามมากนะ Equalizer เนี่ย48 band นะครับมีระบบ Time Alignment ด้วยนะมีระบบ Time Alignment นะครับ นี่นะครับดีมาก นี่นะครับมีระบบ Time Alignment มาให้เรียบร้อยนะครับ Equalizer 48 band นะครับ ปรับเบส bass boost ได้แล้วก็ปรับความถี่ของ sub box ได้ด้วยนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะตัวนี้นะครับ เสียงดีนะครับเสียงดีกำลังขับสูงนะครับก็โอเคนะครับก็ขอจบรีวิวนะครับในการแนะนำนะครับการถอดรื้อแล้วก็ติดตั้งนะครับงานเรียบร้อยนะครับกับ Toyota Fortuner ปี 2005 จนถึง 2008 นะครับได้อย่างลงตัวสวยงามนะครับก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ